มื้อนี้มาตามน้าเขียวน้อย ตำลาวงวดที่ผ่านมา เพิ่นเข้า 722 เต็มๆ สุดยอดอีหลี แม่นอีหลี งวดนี้เพิ่นอธิษฐานขอสามตัวสองตัว เพิ่นฝันดีคัก เพิ่นฝันว่าพาลูกชายไปเฮ็ดทะเบียนใหม่ เพิ่นว่ามันขาดมาหลายปีแล้ว บัดนี้นายท่าก็เลยว่า เอาไหมสองตัวสามตัว เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเอาค่ะ เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ จะเป็นทะเบียนตัวใด ที่ว่าพาลูกชายไปเฮ็ดทะเบียนใหม่ ไปติดตามแม่เขียวน้อยกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามในทางเลขเพื่อนบ้านเนาะนะครับ ฝันบ่ฝันก็มาหาเราละมื้อนี้ <laughs> เอฟซีคิดฮอดคักแล้วเนาะ
เอฟซีตามรอ รอ รอเต็ม
เว้าถึงเรื่องเอฟซีที่พูดเขามาให้กำลังใจเฮาเด้ ก็มีหลายท่านหลายคนเพิ่นเขามาคอมเมนต์มาให้คะแนนแม่เขียวน้อยนะครับ
ค่ะ
เอาเลยก็เลยมาบอกสู่ฟังว่า เอ๊ะ มีเอฟซีผู้ใดแน่ที่เพิ่นเขามาเยี่ยมเยียนเนาะ ก็สิมีคุณดาวลี่นะครับ ก็สิบ่ได้เว้าเรื่องตัวเลขเนาะนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดช่องเนาะ
ค่ะ
คุณปาลิกาเนาะ เอฟซีผู้ไม่ออกนามนะครับ คุณอำนาจ ให้เทิงแม่เขียวเทิงแม่ตุ้ยเนาะนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
คุณหลายๆ หฤทัยรัตน์นะครับ คุณกระแต คุณวรวุฒินะครับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ คุณกันกะ กันกะนัทนะ อย่างบัว กะนัน กองนั่นเนาะ
กะนัน กะนันทนิต
กะนันนัท กะนันนัท
กะนันนัท
เออ มันออกนั่นนั่นนะ
ชื่ออ่านยาก
นัท คุณนัทวุฒินะครับ คุณมน คุณนฤมล คุณสุภาวี คุณหนูศิลป์ นวลค่ำนะครับ ให้อ่านผิดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ คุณชุมพรนะครับ หรือคุณวันเนาะ
ค่ะ
เอฟซีจากกำแพงเพชร คุณดวงตานะครับเนาะ โอ้ แม่นคุณชุมพร แล้วก็ต่างหาก เอฟซีกำแพงเพชร หรือคุณวันนะครับ กับภรรยาเพิ่นคุณดวงตานี่แหละนะครับ คุณแม่โคราบเนาะ คุณมนัส เอฟซีบ่ประสงค์ออกนามนะครับ แล้วก็คุณมานี่เนาะนะครับ คุณบังออนนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ผู้มา แล้วก็จะมีอีกคุณนุจรี คุณกุศลาเนาะ พี่นัทนะครับ ก็เทิงให้แม่เขียวเทิงแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ที่เพิ่นโทรมาเฮาโทรกันนั่นน่ะ จำได้ว่าเลี้ยงกาแฟหั่นว่า
ค่ะ เลี้ยงกาแฟดูๆ นะ
เพิ่นว่าเลี้ยงกาแฟนั่นล่ะ คุณเกศลาโคราชเนาะ
ค่ะ
คุณพร สุครีเนาะนะครับ คุณประคองนะครับ เอฟซีบ่ออกนาม คุณปิ ดาพรนะครับจำผู้จำปานะครับ ให้แม่ตุ๋ยนำเนาะนะครับ
ค่ะ
FC จากอากาศเด้อนะครับแล้วก็คุณสุมาลี คุณท่องสุขนะครับ จีซีกูกลัวก็มีภูมิให้มากัน คุณพัชรีพรโอ้เพิ่น มาแต่ดึกเลยถ้าได้แกงอยู่เพิ่นโอนมาให้
ดีขึ้น
<laughs> นะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับกินน้ำใจให้ขาดตกบกพร่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์มาในไลน์ก็ได้ว่าหมอรวย บกพร่องบ่มีผู้ใดพลาดบ่นะครับ ขาดตกบกพร่องได้ก็คอมเมนต์มาเด้อนะครับหมอรวยก็ แก้ไขได้เนาะเพราะว่ามันมีในรายการเดี๋ยวก็บอกส่งสลิปมากันแล้วกันเนาะแล้วก็ มันก็สิมีเวลาเนาะมันก็ตรวจสอบได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ มีเวลาโอนเวลาเท่านั้นเท่านี้
ครับมันก็ตรวจสอบสามารถแก้ไขได้เนาะครับเนาะผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับบ่ตกหล่นไปไสดอกก็อยู่นำหมอรวยนี่ล่ะ <laughs> แม่นว่าล่ะโดนหาหมอรวยเนาะเอานะครับก็เป็นคะแนนเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็คือ 10,550 คะแนนนะครับที่
ค่ะ
ให้คะแนนน้ำจิตน้ำใจแม่เขียวน้อยมากเนาะนะครับ
ค่ะ
เอาแม่เขียวน้อยก็อวยพร FC นะครับผม
อวยพร
สาธุ อันเงินที่ FC ให้มานี่ก็สิได้ นำไปแบ่งทำบุญอีกส่วนหนึ่ง แล้วอัน ก็สิไปบำเพ็ญประโยชน์กับพระพุทธศาสนา ขอให้ FC เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การงานเปิดการเงินเปิดบารมีเปิด ดวงวาสนาเปิดนำกัน งวดนี้ขอให้ FC ได้3ตัวตรง แล้วก็ขอให้ติดตามช่องหมอรวยพารวยกับแม่ตุ๋ยรวยรายวัน
ค่ะ
ไปจั่งซี้ตลอดอยู่นำกันไปตลอดถึงว่าเราสิได้
เอาได้หลายเนาะ
น้อยได้หลายเราก็อยู่นำกันไป เพราะว่าแม่แก้วก็อยากฝัน ให้ FC ได้สุผู้สุคน วันศีลใหญ่นี่สิไปสวดพุทธคุณให้ รายนาม FC ที่เอ่ยชื่อมานี่หรือทุกๆคนที่เขามาเบิ่งช่องหมอรวยก็ ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในส่วนนี้ ด้วยเถิดสาธุ
เจริญรุ่งเรืองเด้อนะครับ
เจริญรุ่งเรืองได้หลายไปหลัก
ครับ
ไปเป็น หลักแสนหลักล้านบัดนี้ สาธุ
ครับแม่ตุ้ยก็
ค่ะ
มอบไปแล้วเนาะแม่ตุ้ยเนาะได้แล้วเนาะ
ค่ะ
TFC โอนมาให้เนาะหมอรวยก็
ค่ะ
ให้แล้วนะครับแม่ตุ้ยก็ถึงมือแม่ตุ้ยแล้วล่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC ที่โอนเงินมาให้ก็ได้งว
ครับ ผู้ใด
ดมื้อนี้ก็ขอให้กลับไปได้เป็นหมื่นเป็นแสนมื้อนี้
FC ท่านใดก็มอบน้ำจิตน้ำใจเนาะการน้ำมันหมอรวยก็
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับให้โชคมันๆเนาะเก่า
ค่ะ
ให้มา100เลยขึ้นเป็นล้านเท่าพันเท่าเนาะ
ค่ะ
ให้มาหลายกว่าให้หลายกว่าเก่าไปหลายๆอย่างแหละ เอาวันนี้ว่าเขาเรียกเขาล่างเขาตัววัน
ค่ะ
เอาเข้าเดียวคือหาที่ไว้แท้
เปิดตัวมา เปิดตัวนี้หาก็ต่อไปรถนะ
เฮ้ยขนาดข้าวเดียวเนาะ เอาก็ฟันมาขึ้นมาเขียวเขาฟันล่าสุดนี่แหละ
ความฝัน
จ้าฝันว่า พาลูกชายไปเฮ็ดทะเบียนรถใหม่ อยู่พุ่นล่ะอยู่กรมการขนส่งหมอชิตพุ่นล่ะ
ยันใช้บุกเปิดค่ะ
อันบัดนี้ ก็เลยได้ มื้อ เอ้ย เอาคำอธิษฐานก่อน มื้อคืนอธิษฐานว่าลูกขอสามโตเด้อ สองโตก็ได้ ว่าซั่น คันบ่ได้สามโตก็ให้สองโต บัดนี้ก็เลยมาฝัน ฝันว่าพาลูกอะไปเฮ็ดทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มันใหม่ มันเบิดอายุมาหลายปีแล้ว แต่จั่งใดจั่งไปฝันเกี่ยวกับลูก บ่เคยคิดจักเม็ดว่าอิหยังเป็นอิหยัง บาดนี้นายท่านั่นได้ว่าเอาทะเบียนมาให้ ได้ว่าคุณแม่ชอบไหมครับ นายท่านั่นเฒ่าสูงอายุแล้วประมาณสิ 70 แล้วล่ะ แต่ว่าแต่งตัวดูดี แต่งตัวใส่ชุดเต็มยศนายท่าเลยเด้ มันคล้ายๆ คือจั่งซุมนายท่ารถไฟแม่นั่นล่ะใส่ชุดจั่งซั้นล่ะ
ท่ารถไฟ
แม่น
มันใส่สูทใส่หยังนั่น
เออนั่นล่ะ คุณแม่ชอบไหม เลขสามตัวสวยมาก เลยว่าชอบ ชอบค่ะ เอาไหม เอาค่ะ ว่าซั่น เพิ่นเลยเดให้ เลยเดเอา ก็เลยเดเอาแล้วมันคือคล้ายๆ บ่แม่นว่าเพิ่นเอาป้ายทะเบียนมาเป็นแผ่นเด้ มันมีแนวใส่ถุงมาบังไว้อะนะ
บังไว้เนาะ
มันต้องมาฉีกออกเกิน นั่นล่ะ เขาใส่มา เอามาก็เลยว่าสิเปิดเบิ่ง บัดนี้แฟนเพิ่นเลยมาซูน <laughs> ตั้งเพิ่นฝัน
แล้วฝันว่าสู้กับผี
เพิ่นฝันว่าสู้กับผี เพิ่นเลย
เพิ่นเลยยันไปกวาง
จ้า เพิ่นเลยยัน ก็เลยตื่นแหมจ้า บัดนี้เรื่องจริงมันนั่น มื้อนี้เขาก็สิไปเฮ็ดป้ายทะเบียนอีหลี บัดนี้ตอนเที่ยงเขาแล้วแล้ว ก็เลยบอกลูกชายว่าถ่ายแล้วส่งมาให้แม่ ตอนเที่ยงแล้วบัดนี้ 5 โมงแลงเฮาจั่งมาเอาสามตัวนี้ สามตัวที่เพิ่นให้ แต่ว่าเลขทะเบียนเก่าเนี่ย อยู่ปัจจุบันนี่
ลงไว้ก่อน
ลงไว้ก่อน แต่ว่ามันก็เบิดอายุ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ว่ามันเป็นของ
ของทะเบียนรถคัน
ของน้าดาวอยู่คันนี้ นั่นล่ะ คือมื้อนี้เขาสิไปเฮ็ดทะเบียนใหม่ แล้วก็โอนให้หลาน เป็นชื่อหลาน บัดนี้สามตัวนั่น 5 โมงแลงเขาจั่ง
จั่งมาเอาใหม่
เออ แต่ก็รถคันนี้ บัดนี้เลขทะเบียนมันนั่น 4292
เอา เอาวัตถุตัวเลย
ก็นั่นล่ะ โอ้ เบิดสุดโตติ
เอาหมด
แม่นๆ เนี่ย คือ
เออ มันจะเป็นคือมอไซค์คันนั้น
แม่น
มันจะมีเก้าก่อนนะ เห็นแบบๆ อยู่
ทั้งหมดจักตัวก็สิบ่สี่แล้ว สี่ สี่หรือห้าติ
บ่ ห้าอยู่ มันแฮง
มันมี
เก้า เก้า กว
เก้า กว ก่อน
นั่นล่ะ จะแม่น โอ้ย เลขงาม
มันมีเก้า เก้า กว
นั่นล่ะ เขียนตามนี้เลย
เก้า กว แล้วก็ 4292
มันก็ มันบ่ฮู้ บ่เคยฮู้ทะเบียนลูก แล้วก็บ่เคยได้ สนใจกับรถลูก เพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพฯ มันจั่งใดจั่งมาตรงกับเลขอันที่แม่เขียวน้อยฝันได้ต่องวด อัน 229 แม่เขียวน้อยก็งงคือกัน บ่ได้
ทะเบียนรถ
ถามกัน บ่ได้อิหยัง
ทะเบียนรถเก่า
คือในฝันเนี่ยแม่เขียวน้อยไปเกี่ยวหยังกับรถลูกชาย
พาเขาไปเฮ็ดเอาทะเบียนใหม่
ทะเบียน
ในฝันนั่นน่ะ
แม่น ในฝัน
ก็เลยไปหานายทา
ก็
บ่
ไปพุ้นแล้ว อัน
เออ
บัดนี้มันเลยเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง นายท่าเลยถือทะเบียนออกมา ว่าคุณแม่ได้ทะเบียนสามตัวนะ คุณแม่ชอบไหม เอาไหม เลยว่าชอบค่ะ เอาค่ะ เลยว่าจั่งซี้ เลยเดเอา
ว่ากำลังสิเปิดเบิ่งสามีเตะก่อน
แม่น
สามีฝันสู้กับผี
ฝันว่าสู้กับผี
ก็เลย
<laughs> เลยยันกวาง
ชีวิตจริงก็เลยยันอีหลี
กัดหัว กัดหัว
เพิ่นก็กัดหัวแม่เขียวอีหลี
แม่น
อืม
ว้ายโหดแท้
อัน
ผีจับมือไปเบิดตัวอัน
เออผมมีหนังสือเลยกัดเลย
เหลือแต่หัวเอาหัวละกัดหัวผีเบิด
โอ้
อืม
บ่ว่าหัวผีหัวยายเขียว
นั่นล่ะ
ครับเอาบัดนี้ก็เลยมามองภาพแล้วว่ามันสิเป็นลักษณะนี้ เพิ่นก็ได้ทะเบียนเก่ามาให้เบิ่งก่อนเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ผู้นายทาเนี่ยบอกว่าให้สามตัว
แม่น คือจั่ง
เฮาถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้เขาสิได้ทะเบียน รถนี่มันเป็นเลขจักตัว
จ้า แม่น คันได้สามตัว คือจั่งในความฝันนี่
ก็สิคิดว่าคักอยู่
โอ้แต่ว่าก็อย่าจ้า ก็สิคิดว่าคักอยู่ แต่ว่าก็ซื้อพอดีพองาม ซื้อ
บางทีมันอาจสิบ่ต่อก็ได้เนาะ
ค่ะ
จ้า แต่ภาวนาให้ต่อล่ะ เพราะว่ามื้อคืนนี้ขอเพิ่นได้
เออ
ขอสามตัวเนาะ
ครับเพิ่นให้สามตัว
ขอบอกว่าแม่น เพิ่นก็ นายท่าก็มาให้ว่า คุณแม่ได้เลขทะเบียนสามตัวนะ ชอบไหม เอาไหม ว่าซั่น นายท่านั่นปกตินั่น 70 70 นี่คือสิเบิดการทำงานแล้วนะ
อืม ครับ
นี่จั่งใดจั่งเพิ่นได้มา คิดว่านายท่านี่สิบ่แม่นคนว่าซั่นเถาะ ความคิดน่ะ
ครับ
คิดว่าสิบ่แม่นคน คิดว่าสิเป็น อาจสิเป็น เจ้าที่ หรือว่าอิหยัง
อืม
เพราะว่าคันว่าเทวดาเพิ่นสิบ่ได้อยู่ในชุดนั้นเนาะ
อืมเป็น
อาจสิเป็นเจ้าที่
ชุดอันข้าราชการ
แม่นเพราะว่าอายุเพิ่นนั่นคือเบิดการทำงานแล้วนะ
ของข้าราชการทางขนส่งเนาะ
แม่น อาจสิเป็นเจ้าที่ทางขนส่งเอามาให้ว่าซั่นเถาะ
วันนี้แม่เขียวเลยว่าให้หมอรวยมาตามอีกทีหนึ่งตอน5 โมงแลงเลิกงาน
จ้า เลิกงานแล้วจั่งมา
ให้มาตามเอาสามตัว
แม่น <laughs> ให้มาเอาสามตัวมันซื้อทันอยู่นั่นนะจ้ะ
<laughs> เออหมายถึงว่าแม่นทะเบียนอีหลีบ่ให้ทะเบียนในสามตัวนี่น่าสนใจเลย
จ้า แม่น
เพราะว่าเขาสิได้ทะเบียนใหม่มื้อนี้
แม่น เขาไปเฮ็ด
แม่เขียวบ่เห็นแวบๆวับๆเลยแต่บอกว่าทะเบียนเป็นตัวใด
เอา ทะเบียนไหม
บ่เห็นเลย เพิ่นเด้ให้เนาะ เด้ให้กัน คุณแม่ได้เลขทะเบียนสามตัวนะ คุณแม่ชอบไหม เอาไหม เลยว่าชอบค่ะ เอาค่ะ เลยรับเอามา รับเอามาก็ว่าสิมาเปิดเบิ่ง
เปิดเบิ่ง
เปิดเบิ่งอันบักหลาได้ทะเบียนรถตัวใดลูกมาแกะเบิ่งก็เว้ากับลูกเนาะเลยว่าสิแกะเบิ่ง นั่นล่ะ
ก็เลย
บ่ทันเบิ่งอยู่
สามีตื่นก่อน
<laughs>
จ้า
สามีจัดการก่อนเนาะ
จ้าตัดบ่ตัด 292 จ้าเออบ่
ว่าบ่ตัดนะครับบ่ตัดเนาะ
บ่ตัดให้เขาเจ้า
ตัดก็ได้
หรือว่าตัดพอยังบ่รอดทะเบียนใหม่ทีเดียวนำกันเลย
รอเบิ่งอันใหม่
จ้า
นะครับอันนี้จงไว้ยังว่าเป็นจงไว้ทะเบียนใหม่ด้วยนี่
หรือบ่ทันตัด
จ้า
นะครับให้เห็นภาพรวมไปก่อน
ค่ะ
นะครับซื้อ94ก็ได้นะครับ 992ก็ได้292ก็ได้นะครับหรือจะเป็น942ก็ได้เนาะ
92
แต่ว่าที่น่า
พัด
เออเออ
เฮ็ด
แต่ว่ามีความน่าสนใจอยู่
ค่ะ
94ก็ตรงกับแม่เก๋ได้เกี่ยวกับไอ้ อิหยังก็
ตรงกับพ่อใหญ่พอลี่นะแม่เก๋
บ่ เกี่ยวกับแม่เก๋ที่
เทิงพอลี่เทิงแม่เก๋ติ
ฝันเห็น
สมเด็จย่าเพิ่นสิ้นตอนเก้าเสีย94
สมเด็จย่า อายุ 94
ติ
นะครับตรงกันเนาะแต่ว่าเขาก็ตาเบิ่ง
จ้า
สามตัวคักๆนี่แหละว่าจะได้ตัวใดแท้
ขอ นั่นล่ะเพราะว่า
ทะเบียนรถ
ขอให้ได้
ถ้าเบิ่งทะเบียนใหม่อีก
สามตัว
เพราะว่ามื้อนี้เขาจะไปโอนรถกันอีหลี
แม่น
ในฝันนี่ไปอีหลีพร้อม
ใน มื้อนี้เป็นเรื่องจริงอีหลีพร้อมแต่ว่ามื้อคืนในฝัน
ในนั้นหมายเพราะ
บ่มี
ว่า โอ๊ยไม่เขียวฟันมันนี่มื้อไปเด้อสู่ว่าบ่
บ่
อันนี้คือเขาต้องเขาแพทย์ไปล่วงหน้าแล้ว
เขาสิไปเขาโทรมาบอกว่า ข้อยสิไปเฮ็ดทะเบียนแต่มื้อวานนี้คุยกันแต่มื้อวานนี้มันเลยส่งอัน
อืม อืม
นี้มาให้แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี้
หรือมาฝันเกี่ยว
จ้านั่นล่ะ
เอาถ้าเป็นทะเบียนรถสาม
ถ้าเบิ่งทะเบียนรถ
เนาะทะเบียนรถว่าไม่ของลูกชายเพิ่นจะได้ตัวใด
ใหม่ ค่ะ
ให้เป็นสามตัวก็น่าสนใจมากนะ
ค่ะ
จ้า
เอา FC ก็นะครับให้จังใดก็
ถ้าเบิ่ง
ใส่สติในการซื้อเนาะนะครับ
จ้า
ค่ะ
บางที่มันก็อาจสิบ่ต่อบางที่ก็อาจสิต่อก็ได้นะครับ
แม่นซื้อ
ก็มันบอกบ่ได้บ่รู้มีไผฮู้ว่ามันสิออกบ่
บ่มีไผรู้เนาะคันรู้ก็
เฮาก็ซื้อด้วย ครับผู้มีทุนก็แล้วแต่
ค่ะ
ผู้บ่มีทุนก็ซื้ออย่างมีสติเนาะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวน้อยก็คือเห็นนำ FC ได้เพิ่น
คิดเห็น
ให้ถือเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็
แม่น
ค่ะ
คิดนำ
บ่ถูกก็
คันบ่ถูกก็
ก็คิดนำด้วย
FC ลงทุนหลายก็คิดนำเขาเจ้าเนาะ
จ้า
ครับแม่นครับ
แม่นอยู่
ทางเฮาเนี่ยก็
เพราะว่าซื้อเลขแต่ละเที่ยนี่แต่สิถูกมี
จะเป็นหยังเด้อแม่ตุ้ย
บุญมีดวงอีหลีเดะ
บ่สิเอาให้มันดีๆ
เฮ้ยเด็กก็บ่แล้วเนาะเงียกเงียกเงียก
มันบ่เห็นส่วนนี้
มีบุญมีดวงมีโชคอีหลีเดะจั่งเข้าสามตัวเนาะ
อือลง
เนาะก็
แม่นอยู่ ให้มาคืองวดว่างหั้นแหล้วเนาะ
ให้พี่น้อง FC ได้ชมเนาะก็สิฮู้ว่า มื้อเรียกว่าหมอรวยไลฟ์สด
จ้าแม่น
สรุปเนาะ แม่เขียวแล้วบอกว่าบ่ซื้อตัวใดเลยซื้อแต่เลขสามตัว
22
2 2
2 2 7
7 7 2 2
2 7 2แล้วก็2แล้วก็722
จ้าแล้วก็
7 2 2
แล้วก็ซื้อ22กับ27เท่านั้น
จ้าส่ำนั้นบ่กลับเลย
ครับ
ซื้อ27 ตรงๆคือกัน
ซื้อเลขบ่กลับเด้ ติ
บ่กลับ
นะครับ
จักเทื่อ
แต่บ่ได้ซื้อหลายซื้อ5 บาทเนาะ
นี่ก็บ่กลับเด้เพิ่นว่ามันหลาย
มีแต่หมอรวยกลับให้
ติ
นะครับ
คันยี่คือ29ก็หมอรวยกลับให้
ซื้อเลขบ่กลับ
ครับก็
ทุ่ม
ลองเบิ่งเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามกันเทียหนึ่งเด้อนะครับ
จ้า มื้อแลงจัง
5 โมงแลงเนาะ
ตามเอาทะเบียนใหม่เนาะ
รอ
ทะเบียนใหม่ วันนี้ได้สามตัวคือว่าบ่
ค่ะ
เอา ขอบคุณแม่เขียวหลาย เอาเลขทะเบียนเก่าไปเบิ่งก่อนเด้อนะครับ
ทะเบียนเก่าไปเบิ่งก่อน
มักก็ต้องซื้อไว้นะ ติดไม้ติดมือบ้างก็ดีอยู่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า
แลงซื้อทันอยู่จ้ะ
แต่ว่า 5 โมงแลงก็คงทันอยู่เนาะ
2 ทุ่มกว่า
เอาทะเบียนนี่ไปเบิ่งก่อนนะครับ ค่ะ ให้โชคให้มัน ขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายเด้อนะครับ ให้ขาดตกบกพร่องอะไร ค่ะ เรื่องการเงินก็ทักเข้ามาได้เด้อนะครับ หมอรวยยินดีนะครับ จะ
ค่ะ
แก้ไขให้เนาะ อันนี้เฮาก็จดมาคร่าวๆเนาะนะครับ ตามที่เห็นมาตามนี้นะครับ เอา ขอบคุณแม่เขียวหลายครับ ให้โชคให้มันทุกคน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
เราเฮ็ดคลิปนี่ปิดไหม